ก็สวัสดีครับผมพบกับผม NOIDEAW อีกแล้ว แล้วก็อยู่กันในเกม Genshin Impact 2.1 ก็นะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับผม วันนี้ผมก็จะมาตามหาความสำเร็จนะครับผม ซึ่งเป็นความสำเร็จที่ได้จากการคุยกับบันทึกประจนภัยนะครับผม ซึ่งบันทึกประจนภัยมันจะอยู่ทั้งหมด 5 จุดนะครับผม ซึ่งผมก็จะมาหาความสำเร็จให้ทุกท่านได้รับชมกันนะบัดนี้ครับโอเค
天狗の責務は山林を保護する。
จุดแรกนะครับผมให้ทุกท่านนะครับ
九条家の使命はね。
วาร์ปมาตรงบริเวณตรงนี้ครับผม โอเค พอเราวาร์ปมาเสร็จแล้วผม ให้ทุกท่านครับผมเดินมุ่งหน้าไปตรงนี้ครับผม ตรงนี้เลย ตามผมมานะ
よっ。
นี่แล้วก็ลงมาตรงนี้ครับผม โอเค แล้วก็จะมีครับผม บันทึกครับผม อยู่นี้เราก็คุยกับบันทึกเลย เป็นบันทึกของนักวิชาการนะ ครับ เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ไปจุดนึงครับผม กดมากด M มา จุดต่อไปผมก็จะเป็นจุดบริเวณจุดนี้ครับผม จุดนี้เลย จุดนี้เลย มาเลยครับ โอเคครับ แล้วเดินตรงมาครับ ก็บันทึกนี้ก็จะอยู่ตรงบริเวณที่เราทำภารกิจ puzzle ไอ้นั่นนะครับผม ไอ้รูปปั้นอะไรสักอย่างอะกลมๆนะ เป็นรูบิกอะ
Nope.
ให้เราหมุนเนี่ยคุยแล้วครับผม เห็นไหมเป็นการเปิดกลไกนั่นเองครับผม ซึ่งมันก็เป็นบันทึกของนักวิชาการนั่นเองครับผม ที่เราคุยกันตรงนั้นนะครับ โอเค ต่อไปครับ ต่อว่ามาบริเวณจุดนี้ครับ แล้วผมก็วิ่งตรงขึ้นไปเลยครับผม monster ไม่ต้องมาสนใจนะครับ แล้วก็เดินผ่านไปเลย โอเค เดี๋ยวผมจะเคลียร์มอนก่อนนะครับ โอเค ซึ่งบันทึกจะอยู่ตรงนี้ครับผม บริเวณจุดที่ผม mark ไว้ครับ นี่ครับตรงนี้ แล้วคุยแล้วครับ โอเค จุดต่อไปครับ ก็อยู่บริเวณนี้ครับผม ตรงวังในสาระผม dungeon ครับผม ไป ลุยตรงโดเมน เสร็จแล้วผมให้เราขึ้นไปครับผม บันทึกก็อยู่บริเวณจุดนี้ครับผมจุดนี้ บริเวณที่ผม mark ไว้เลยครับผมนี่ตรงนี้แล้วก็คุยครับ โอเคได้ความสำเร็จแล้วไหมครับผมจริงๆมันต้องคุยจุดนี้นะครับผมซึ่งจุดที่เราจะคุยก็คือจุดนี้ครับ นี่ นี่ครับผม มันจะมีทั้งหมด5จุดนะครับให้เรามาคุย บริเวณตรงนี้ครับโอเคแล้วครับก็เป็นไงครับผมสำหรับความสำเร็จครับผมก็จะได้เราจะได้ความสำเร็จนี้ครับผม สดๆเลยนะผมได้สดๆเลยนะ
Nope.
เดี๋ยวผม ตามรอยเส้นทางเรือครับผม บีเกิลนะครับผมเป็นไงฮะก็ ขอบคุณครับผมที่ มารับชมรับฟังกันนะครับก็วันนี้ก็ ลาไปก่อนแล้วผมพบกันใหม่ คลิปหน้าผม สวัสดี ครับ